วันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พามาเกี่ยวข้าวหอมนิลอินทรีย์นะครับ แปลงนี้เป็น แปลงนาปักดำนะครับ605 กอด้วยกัน สำหรับทำเป็นพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ อันนี้เราสามารถคัดพันธุ์บริสุทธิ์ได้เองที่แปลงนา ส่วนที่เห็นแขวนไว้นะครับก็คือฟ่อนข้าวนะครับ ที่ทางพี่ดิษได้เกี่ยวไว้